บอกว่าให้มา
เยอะดิ
จะหนูเยอะบ่เป็น
โอ้ยเก่งแฮะเอา
เขา
ไม่ต้องไปนู่นมานี่
พ่อกำลังไปทำอะไรไม่ โหติดเยอะเหมือนกัน อุ้ยตรงนี้ขาดเลยอะ ไปทำแผลซะ
เบาเบาเบาลูกเบา ค่อยๆเยอะ เบาพ่อบอกเบา
พ่อมาตรงนี้แล้ว
เอาป่าแล้ว อ่ะโอเค เบาๆอ่ะดีดี
แสบมากเลยทุกคน ตายแล้วแหละ อู้ ตัวเกือบใหญ่นะ ไม่ปล่อย
แกะแกะ
ไปไงเหรอ เอาน้ำให้มันก่อน
ขอบคุณครับ
โอ้ หนักมาก
ไม่ถึงหรอกลูกเอ้ยผอมเรียวเพียวบางเหลือเกินเฮ้ย
เตะละทำไม
เอามาปล่อยเลยลูกช่างไม่ได้หรอกตัว
ไปช่างมันอยู่นะ
ไป
พ่อไปกับหนู
ถือไปอ่ะ ไปดู
ไม่ดีอ่ะ
ไปถือดิ
ไปพ่อ
ไปดิเดินไปดิ นู่นพี่เขาไปแล้วเห็นไหมนะ มาถือไปดิ มีการขอโทษปลาด้วย จะชั่งให้ได้เลย ดู
ตัวเล็ก4 จุดเท่าไหร่ 4.3
43ทิ้งปล่อยเลยครับ ขอบคุณครับเนี่ยบอกด้วยขอบคุณครับ
เอามาตัวไหนอีก
แค่เนี้ย